ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้เราดูพี่น้ำค้างเล่นน้ำฝนนะคะ อ้าวอีหลาคือบเล่นแล้วลูกแม่มาทายคือเศร้าเล่นล่ะ วันนี้ฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ วันนี้ เล่นไหมลูกแม่ไม่ได้ว่าหรอกลูก พี่น้ำค้างนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะ เราต้องใส่ปลอกขาพี่น้ำค้างไว้นะคะปลอกขาหน้าไว้ ดูนะคะ ดูเขาเล่นก็แรงอยู่แล้วเดี๋ยวก็เก็บแข้งเก็บขาอีก รักษาก็กดตั้งนานก็จะหาย อาการเจ็บแข้งเจ็บขาที่พี่น้ำค้างเล่นวันนั้นนะคะ มันใหญ่เลยจ้า มีความสุขหลาย ฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยวันนี้ แต่ก่อนที่ฝนจะตกวันนี้ลมแรงแรงลมโอ้โห พายุฝุ่นมาเลยนะคะ ลมแรงมาก เห็นแม่แอนมาถ่ายหยุดเล่นเลย แม่แอนยืนอยู่ในบ้านดูโอ้โหเล่นอย่างแรงเลยนะคะ พอเห็นเรามายืนถ่ายใกล้ๆหน่อยโอ้โหทำเป็นไม่เล่นเลยเนี่ย เล่นว่าลูกแม่บริดาดอกเล่นเลย ที่ผูกเป็นหลุมแล้วนะคะนะน้ำค้างขุด เล่นว่าแม่บ่ได้ว่าดอกลูก แอนยืนอยู่ในบ้านนะคะโหเขาเล่นมันมาก พอแอนเดินเข้ามาถ่ายเท่านั้นแหละ พี่น้ำค้างน่ะ ไม่ยอมเล่นเลย เป่าน้ำด้วยเมื่อกี้ เป่าละเป่าน้ำลูกเป่าน้ำ ฝนไม่แรง แต่ก็ดีนะคะที่ยังตกเมื่อคืนก็ ลมมาอย่างเดียวไม่ตกเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้มีลมบ้างแล้วก็ดีนะคะฝนตกมา ไม่สนใจเราละไปหันตูดให้เราละ เล่นน้ำไปละ ตรงนั้นคงมีบ่อแน่ๆเลย เช้ามาพื้นนี้คงเละหมดละค่ะ อีหลานจะเล่นแห้งนะเด้อลูกสิเจ็บแข้งเจ็บขาอีก ใส่หัวละใส่หัวใส่หัวใส่หัวลูกใส่หัวใส่หัวใส่หัว ใส่หัวใส่หัวใส่หัว ใส่หัวใส่หัวใส่หัว คนเก่งของแม่แอน โชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลยพี่น้ำค้างโชว์ใหญ่เลย อย่าเอาขี้ดินฟาดมาหาแม่นะลูกเด้อ แม่บ่เล่นน้ำ ดีดแล้วโดนน้ำฝนเลยดีดค่ะ ฝนเริ่มแรงมาแล้ว สนุกแล้วพี่น้ำค้างสนุกแล้ว ก่อนฝนตกพี่น้ำค้างก็ไปเดินคลายเครียดมานะคะ เดินเที่ยวคลายเครียดมาแล้ว พอดีมาเจอน้ำฝนอีกเล่นคลายเครียดไปอีก ลูกได้บละลูกหนักตูดหนักตูด ทำอย่างนั้นลูกทำอย่าง <laughs> หน้ามวนว่าลูกเล่นไหม เดี๋ยวมือนั่นลุกขึ้นได้ป่ะนั่น เออ น่ะ อย่านะอย่าเฟี้ยงกิดินมาหาแม่นะ อย่านะ อย่านะคะพี่น้ำค้างอย่านะคะ เล่นน้ำใหญ่เลย อ้าวบนขึ้นบนขึ้น บนขึ้นลูกบนขึ้น เออ เออเออโชว์อีกแล้วค้างใส่หัวเต้นโชว์อีกแล้ว มีความสุขค่ะพี่น้ำค้างมีความสุข ยกล้อหน้ายกขาหลังแล้ว ที่เราใส่ปลอกขาหน้าน้องไว้นะคะ คือเราเซฟน้องเพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ให้น้องเกิดอันตรายได้นะคะ หรือบาดเจ็บเจ็บแข้งเจ็บขาอย่างนี้นะคะ เหมือนคราวก่อนที่น้องเคยเป็นนะคะ หยุดงานไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเลย เราไม่ได้ทารุณน้องนะคะ ฝนตกอย่างนี้ ยิ่งต้องใส่ไว้นะคะ เขาเล่นละบอลูก เออ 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 ดูคลิปเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ